โลกธรรมก็คือสิ่งที่ เป็นประจำของโลก หรือว่าทำให้โลกนี้หมุนเวียน เปลี่ยนไป มันก็ได้แก่อะไรบ้างก็ได้แก่นะได้ลาภเสื่อมลาภได้ยศเสื่อมยศ สรรเสริญนินทาแล้วก็สุขทุกข์ ถ้าแบ่งเป็นสองอย่างใหญ่ๆก็คือ สิ่งที่น่าพอใจและสิ่งที่ไม่น่าพอใจอิทธารมณ์แล้วก็อนิถารมณ์ ในการดำเนินชีวิตของเราเนี่ยเราก็ต้องเจอสิ่งเหล่านี้นะอย่างหนีไม่พ้น แต่ว่าเจอแล้ว โดยเพราะสิ่งที่เป็นอนิถารมณ์ เสื่อมลาภเสื่อมยศ นินทา หรือว่าทุกข์ คือทุกขเวทนาเนี่ยนะ มาทำไง มันถึงจะไม่ทำให้เรา เป็นทุกข์ได้ ทำอย่างไรถึงจะไม่ให้ ไอ้สิ่งที่ไม่พอใจ สิ่งที่ไม่น่าพอใจหรืออนิถารมณ์เนี่ยเข้ามาทำให้เราเป็นทุกข์ได้ มันก็ต้องมีธรรมะเป็นเครื่องคุ้มครองใจ ธรรมะนี่ก็ได้แก่สติสมาธิปัญญาเป็นต้น ถ้าเรามีสติมีสมาธิมีปัญญาเป็นเครื่องคุ้มครองใจก็เหมือนกับว่าเรามี มีร่ม มีบ้าน มีศาลาที่มีหลังคาแน่นหนา ไม่ว่าฝนตกแรงแค่ไหน พายุจะกระหน่ำมาเพียงใดนะ มันก็ไม่ทำให้เราเปียกปอน หรือว่าแดดจะร้อนแค่ไหน ก็ไม่ทำให้เรา ร้อนกาย ไปมากเท่าไหร่ คนเราไม่สามารถจะ หนีเรื่อง ความพลัดพรากสูญเสียไปได้ มันเป็นธรรมดาของโลกเป็นธรรมดาของชีวิตเหมือนกับที่ฝนตกแดดออกก็เป็นธรรมดา นะ ของภูมิอากาศที่นี่ เราไม่สามารถจะไปบังคับไม่ให้มัน เป็นไปอย่างที่เราต้องการได้ว่าอย่ามีฝนเลยอย่ามีแดดเลย อันนี้เราห้ามไม่ได้ ในทำนองเดียวกันความพลัดพรากสูญเสีย มันก็เป็นสิ่งที่เราห้ามไม่ได้ ถึงแม้ว่าเราจะจะมีความฉลาดแค่ไหน หรือถึงแม้เราจะมีเทคโนโลยีมากมายเพียงใด หรือแม้แต่เราจะเป็นคนที่ชอบทำบุญให้ทาน เราก็มีความเชื่อว่าถ้าเราทำบุญให้ทานแล้วเราก็จะ มีอายุวันนะสุขภละ ให้ทานรักษาศีล ก็จะทำให้มีไม่มีเรื่อง เดือดเนื้อร้อนใจมากระทบกับเรา ทำให้เรามีอายุมีวันนะสุขภละหรือว่า อาจจะรวมไปถึง ธนสารสมบัติด้วยก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่า อายุวนะสุขาภละเกิดขึ้นกับเราจริงก็ไม่ได้หมายความว่า เราจะ ปลอดภัยจากโลกธรรม โดยเฉพาะอนิถารมณ์ หมายความว่า ถึงแม้ว่าจะมีอายุยืนนะแต่ว่า ก็ยังต้องหนี ความแก่ ความเจ็บความตายไม่พ้น ถึงแม้จะมีสุขภาพดี ก็ยังต้องเจอประสบ กับความสูญเสียพลัดพรากจากคนที่เรารัก เช่น พ่อตายแม่ตาย หรือว่า ลูก มีปัญหาชีวิต ถึงแม้ว่าจะมีเงินมากมายก็ ยังต้องปวดหัวกับเรื่อง เรื่องลูกเรื่องครอบครัว ลูกสอบเข้ามหาวิทยาลัยไม่ได้ นะลูกติดยา อกหักหรือว่าเจองานการล้มเหลว แม้จะทำดีแม้จะรักษาศีลมามากบุญกุศล เยอะแยะไปหมด นะ มันก็ไม่มีทางที่จะ หลีกเลี่ยงจาก เหตุการณ์ที่ไม่น่าพอใจ เกิดแก่เจ็บตายความพลัดพรากสูญเสีย คนที่รัก อย่างนางวิสาขาเนี่ยถึงแม้จะ ทำบุญมามาก เป็นผู้ที่เรียกว่าเป็น มหาอุบาสิกา แต่ยังต้องร้องห่มร้องไห้เมื่อเสียลูกเสียหลาน เสียหลานนี่ร้องห่มร้องไห้มากเศร้าใจ เพราะว่า ยังมีความยึดติดในหลานอยู่ ยังมีความรักความผูกพันอยู่ นางวิสาขานี่ก็เรียกว่าเป็นผู้ที่มี นะมีทุกอย่าง เท่าที่คนธรรมดาอยากจะมีกันมีทรัพย์สมบัติมีครอบครัวที่ดี นะ แล้วก็ได้รับเกียรติยศชื่อเสียง เป็นที่นับหน้าถือตา แต่ก็ยังทุกข์ เพราะความสูญเสียหลาน สูญเสียสามีสูญเสียคนที่รัก ต้องประสบกับสิ่งที่ไม่น่าพอใจ พูดในกรณีที่ว่าแม้ สิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเองจะเป็นสิ่งที่นะ ปรารถนา ด้วยอานิสงส์ของบุญ ถึงแม้เราจะปลอดภัย แต่คนอื่นที่เราเกี่ยวข้องด้วยเขาก็อาจจะไม่ปลอดภัย เขาต้องตายก่อนวันอันควร นะเขาต้องประสบกับความผิดหวัง และสิ่งเหล่านี้ มันก็ต้องมากระทบกับเราในที่สุดเพราะว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคนที่เรารักเกิดขึ้นกับลูกของเราเกิดขึ้นกับหลานของเรา ถึงแม้เราจะมีอายุวรรณสุขภละดีแต่ว่า ลูกหลานของเราคนที่เรารักเขาก็ไม่ได้มีอายุวรรณสุขภละดีด้วย แต่เนื่องจากเราไปผูกพันกับเขาเราก็ต้องทุกข์ไปตามเขา นี่คือธรรมชาติธรรมดาของผู้ที่ ยังต้องอยู่ในโลกนี้แม้จะทำบุญทำทานรักษาศีลมาแค่ไหน แม้จะได้รับอานิสงส์แห่งศีลแห่งทานมากเพียงใด ก็ยังอดไม่ได้ยังหนีไม่พ้นความทุกข์ ที่จะเกิดขึ้น กับคนที่เรารักซึ่งในที่สุดก็ย้อนกลับมาสู่ตัวเอง แต่เอาเข้าจริงๆแล้วนะแม้จะมีอายุวรรณสุขะพละเพียงใด ตัวเองก็ยังต้องทุกข์เรื่องของตัวเองด้วย เช่นถูกคนมาใส่ร้าย ถูกคนมาต่อว่าตำหนิ นะหรือว่าอย่างที่พูดไว้ ในที่สุดก็ต้องแก่ต้องต้องป่วยต้องเจ็บนะก็ต้องตาย แม้แต่พระพุทธองค์ซึ่งเรียกว่า ได้สร้างบุญกุศลมานับชาติไม่ถ้วน นะแม้มาได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าก็ยังต้องประสบ กับเรื่องราวเหล่านี้ถูกคนใส่ร้าย ใส่ร้ายขนาดว่าไปฆ่าผู้หญิง ตาย ใส่ร้ายว่าไปทำทำผู้หญิงท้อง หรือมีคนมามุ่งร้าย หมายจะฆ่าให้ตาย แม้จะทำความดีมามากนะ มันก็หนีเรื่องแบบนี้ไม่พ้น แล้วเราจะทำอย่างไร เราก็ต้องมีสิ่งเครื่องรักษาใจของเรา ทานศีลนี่อาจจะเป็นเหมือนกับ เป็นกำแพง ป้องกันไม่ให้สิ่งร้ายมากระทบ กับชีวิตของเรา เมื่อเราทำความดีมากๆก็เหมือนกับว่าทำให้เราแคล้วคลาดจากอันตราย นะประสบกับโลกธรรมในฝ่ายดี นะมีอายุมีวรรณะสุขามีภาระได้ลาภ ได้ยศได้สรรเสริญ แต่ว่ามันก็จะต้องมีอะไรบางอย่างที่มัน ไม่ดีที่เป็นอนิถารมณ์ หลุดลอดเข้ามา มาถึงตัวเรา ไม่มีกำแพงไหนที่จะปกป้องป้องกันไม่ให้ อนิถารมณ์ หรือสิ่งที่ไม่น่าพึงพอใจเนี่ยมัน มันฝ่าเข้ามา ไม่มีอะไรที่จะป้องกันไม่ให้มันหยุดตรงแค่สิ่งภายนอกเท่านั้น ในส่วนก็ต้องฝ่าเข้ามากระทบถึงตัวเราจนได้ บุญที่เกิดจากทานและศีลไม่สามารถจะป้องกัน อนิถารมณ์ไม่ให้ฝ่าเข้ามากระทบถึงตัวเราได้ เพียงแต่ว่าจะมากหรือน้อยเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นที่เราคิดว่าขอให้เรา ไม่มีโรคไม่มีภัยแคล้วคลาดจากอันตรายเลยเนี่ยมันก็เลยเป็นไปไม่ได้ ทำบุญแค่ไหนทำดีแค่ไหนรักษาศีลแค่ไหน นะก็ต้องเจออยู่วันยังค่ำคำถามคือเมื่อมันฝ่าเข้ามาถึงตัวเราแล้วเนี่ย หมายถึงอนิถารมณ์พวกนี้ ภัยอันตราย เราจะทำใจอย่างไร ถ้าเราไม่ได้มีการบำเพ็ญทางจิต ไม่มีการเจริญสติสมาธิแล้วก็ บ่มเพาะปัญญาเกิดขึ้น เมื่ออนิถารมณ์หรือว่าเหตุการณ์ที่ไม่น่าพอใจมันฝ่าเข้ามา ฝ่ากำแพงชั้นนอก คือกำแพงบุญ ฝ่ากำแพงบุญเข้ามาจนถึงตัวเรา ถ้าเราไม่มีสติไม่มีสมาธิไม่มีปัญญาหรือการบำเพ็ญภาวนาทางจิต เราก็จะร้องไห้คร่ำครวญแล้วก็จะเป็นทุกข์ เป็นทุกข์ว่าทำไมเราทำดีถึงต้องมาเจอแบบนี้ ทำไมต้องเป็นฉัน แต่ถ้าเรามีสติสมาธิมีปัญญาดี มันก็เหมือนกับว่าฝนตกก็จริงแต่ว่า ก็ไม่ถึงตัวเรา มีความทุกข์เกิดขึ้นกับชีวิตก็จริง แต่ว่า ไม่เข้ามาถึงใจ มันมาหยุดที่กายแค่นั้นเองมันมาหยุดที่ทรัพย์สมบัติเท่านั้นเอง ของหายนะก็หายแต่ของ แต่ใจไม่ได้หายด้วย เสียของแต่ก็ไม่เสียใจ หรือว่ามีคนมาด่ามาว่า แต่มันก็เป็นแค่ลมปากที่มากระทบกับหู แล้วก็ผ่านเลยไป ไม่สามารถที่จะกระแทก กระเทือนเข้ามาถึงใจได้ มันกระทบแค่หูเท่านั้น ไม่สามารถกระเทือนมาถึงใจได้ เจอความพลัดพรากสูญเสีย มันก็เป็นสิ่งที่เออสักแต่ว่าเกิดขึ้น